สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ทีมงานสายลาร่วมพ้นคนยิงปลา ที่รักกัน ยิงปลาทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าหมายคือเก่าครับพี่น้องขึ้นบก ขึ้นบกลองเบิ่งอีกแล้ว ถ้ามันฮ้อนก็จะจักสิอยู่ได้โดนปานใดหน้านี้มันฮ้อนเนาะ มากับ ผา ช่างวิษณุนี่แหละครับพี่น้อง ออกมาผู้เดียวครับ เข้าไม้แล้วครับพี่น้องนี่ เป็นสี่เหลี่ยมครับมันก็ ย่ามเช้าเนาะ สามโมงพี่น้อง เลยมานั่งซ่อมเบิ่งมันจะเป็นจั่งใด หม้องนี้ก็เป็น สุดไอ้ เงายูคาพี่น้อง มันสุดลงไปไปอยู่ในน้ำ น้ำก็ตื้นๆนึงเนี่ยมองนี่ โอ้มันก็ตื้นย้อนอันเงาไม้นะพี่น้อง สิมีโตเดี๋ยวก็มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ หาได้สัตว์จักบาท ติดตามเบิ่งพี่น้อง ลมอยู่แน่จะดอกจักหน่อย แล้วมันจะก็จังเย็นดี ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องมันสิมีโตบ่ ของแท้มาแล้วพี่น้อง บ่เห็นเขาเสยเด้ ไหลดีตัวเหี้ยนี่ ไปแล้ว บ้านพี่น้องมีบ่แนวนี้พี่น้อง จุดเสถียรนี่หลายคักเด้อครับนี่ตัวนี้ ยิงแล้วพี่น้องเฮ้ยถ่ายบ่ทันครับ ปลาโดน้อย ว่ามันโดนอยู่แม่นบ่ โอ้ ขึ้นเร็วคักเด้อ ถืออยู่พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอก หลุดซะละ โอ้ ของแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปาด นั่งตั้งแต่ ไอ้สามโมงเช้า นี่ยิงไปสองพี่น้องเอ้ย บ่เหลือแล้วตอนนี้ บ่ายสองก็คักแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาย่ำนี่เป็นสิครับขึ้นยาก สิสิได้ยิง โอ้โห คือคักแท้เนาะว่าที่นี่เนาะ โอ้ย ตัวใหญ่กับไข่ตัวล่ะ ยังอยู่ สิลงเอาได้นี่พี่น้องเอ้ย ดินออกได้ไหม โอ้โห สิได้ลงนะพี่น้องเอ้ย ลักษณะนี้ได้ลงแท้ มีหมูลงบ่ โทษโทษโทษ โอ้ย นั่งจนโอ้ ห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ห่มไปกางเทิงเทิง เทิงใบไม้อีกครับมีห่มพอแล้ว <laughs> ห่อนข้างไร เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตลงเอากันครับ เห็นปองลงแล้วพี่น้อง นี่ครับปองลง แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้สิได้ลงไป จะได้เอาเชือกอ้อมไปทั้งหมดครับเนี่ย อ้อมไปทั้งนั้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดทั้งโค้งเลยพี่น้อง มันสิได้มุดครับนี่ จังได๋ก็ได้มุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังทั้งบุญกับเสียงรถแมคโครพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวขออนุญาตลงเอาก่อนครับ ลงปองนี่เลย ไปนี่พอดีเลยมีหมองลงอยู่ หมองนั่งพี่น้อง <laughs> โอ้ยกั้งห่มพร้อม รอถ้าเบิ้งทึกโคเลยครับ มาพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยปลาตัวน้อยๆก็ได้ มุดเอาเหยียบใจพี่น้องเลย เสียสิได้ บ่หุดเสียกยังคลองอยู่ข้างใต้อยู่พุ่นครับดึงแต่หลอดกับ หลอดกับลูกขึ้นมา เสียกยังอยู่เฟื่อยอยู่พี่น้องเลย ว้าว คักขนาด เบิดปอกเลย ตัวบ่ใหญ่ปานใดประมาณกิโลหน่อยๆ พอได้ฮอตช็อตยิงพี่น้องเลย มันขึ้นเร็วครับ ว้าย นั่งตั้งแต่ไอ้ สามโมง เดี๋ยวยิ่งบ่ายสองพี่น้องเลยบ่อยากพัก มันคักอีหลีนานี่ ก็สิพ่อเลยเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวยิ่งเทีเดียวสิเข้าบ้านเลยครับนี่ ฮ้อนแห้ง นั่งอีกว่าดอกไม้ก็แตกแล้ว ของก็ขนมาหมดเลย ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะเอาสั้นๆซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้พอไหม ก็ได้ตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้แบบ เกือบใจ <laughs> ยิ่งอยู่ลึกๆพี่น้องเลย ไปพอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปเข้าบ้านพี่น้อง